เครดิตสดใสเมะ ขอขอบคุณเพจผู้แปล พี่หมีอยากแปลด้วยนะคะ ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคน ยิง อืม โอ้ย แย่แล้วรีบหนีกันเถอะน้องไป พี่โอหยางพวกเรายังมีหยางเฟิงอยู่ หยางเฟิงเหรอ ยังจะกินอยู่อีกหรือ โอหยางจิ้น พวกเราอุตส่าห์ให้โอกาสแกแล้วนี่เมื่อแกไม่ต้องการก็อย่าหาว่าฉันใจร้ายเลยนะ พวกแกต้องการเงินเท่าไหร่ฉันให้หมดเลยปล่อยพวกฉันไปได้ไหม ฝันไปเถอะ พี่โอหยางไม่เป็นไรใช่ไหม อ้าวมีคนสวยด้วยแฮะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นของฉัน นายเอาแต่ทำหน้าบึ้งอย่ามาแย่งกับฉันเลยนะ ฉันหล่อกว่านายแถมยังดูน่าคบหามากกว่านายอีก ท่านทั้งสองน้องไปไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ช่วยวัดไว้ชีวิตเธอด้วย กล้าดียังไงมาพูดแทรกเรา ฆ่ามันซะ เออ อา หยางเฟิงช่วยพวกเราด้วย อืม หยางเฟิงหรือ เด็กหัวแดงนั่นนะเหรอ อืม ยมทูตขาวดำ ฉันให้เวลาพวกแกสามนาทีถ้าไม่อยากตายก็รีบไสหัวไปจากที่นี่ซะ ร้อนหาที่ตาย อ้า เจ้าเฮ้ย ท้านายแล้ว ยังไม่หนีอีกเหรอ ฮะ แกเป็นใคร อย่าให้มันมากเกินไปนะ ฮึม หน่อย เร็วมาก อ้า หยางเฟิง โคตรเทพอะ เดี๋ยวก่อน หยางเฟิงพวกเราสู้นายไม่ได้ แต่แกฆ่าพวกเราไปก็ไม่มีอะไรน่าภูมิใจหรอก หมายความว่ายังไง เออคือว่าคือว่าเมื่อคืนพวกเราสองคน อยู่กับสาวสวยทั้งคืนจนหมดแรงและและแล้วก็ก่อนจะมาที่นี่พวกเราก็สู้กับยอดฝีมือไปหลาย คนด้วยกัน ต่อให้พวกแกมีสักร้อยคน น้องหยางฆ่ามันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวกเรามีรุ่นลูกพี่ระดับปรมาจารย์ชื่อเฟิงตง หากแกยังชนะพวกเรา พวกเราจะยอมรับความตายด้วยความเต็มใจ ปรมาจารย์งั้นเหรอ ได้ ฉันให้เวลาพวกแกสามวัน ตกลง อีกสามวันเจอกัน ฮึ อัก นั่นมันพี่หูไม่ใช่เหรอ แย่แล้ว ไอเด็กเวรแกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร ดูเหมือนว่าแกจะไม่ไว้หน้าตระกูลโจเลยสินะ ฉันไม่สนใจหรอกว่าแกเป็นใครจากตระกูลอะไร แต่ฉันตกลงกับพวกมันไว้แล้ว แกไม่มีสิทธิ์จะฆ่าพวกเขาสองคน หูหาอะไรกันห่วยแตกชะมัด พวกเราเคารพแค่ท่านยาง พอได้แล้วรีบไปเถอะฉันให้เวลาสามวัน หยางเฟิงแกคิดว่าตัวเองเก่งนักเลยเหรอตระกูลโจไม่ปล่อยแกไว้แน่ เออเออฉันรู้แล้ว น้องหยางขอบคุณจริงๆไม่รู้ว่าจะตอบแทนนายด้วยอะไรได้บ้าง ไม่เป็นไร ฉันจะจำเรื่องนี้เอาไว้ส่วนเรื่องเฟิงตง ไม่ต้องห่วงแค่ติดต่อฉันมาก็พอ ขอบคุณมากๆนี่คือน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากฉัน ในนี้มีเงินหกสิบล้านรับไว้เถอะนะ อ่าฉันจะรับเอาไว้กลับก่อนนะ ลาก่อนน้องหยาง อืม เป็นอะไรไปล่ะพี่โอหยาง เออก่อนหน้านี้น้องหยางซัดหน้าพี่หูไปนะ เราจะทำยังไงดีล่ะ กิ๊กกิ๊ก น้องไปเธอหัวเราะอะไร พี่กลัวว่าน้องหยางจะมีเรื่องกับพี่หูเหรอใช่ ไม่ต้องห่วงหรอกหมายความว่ายังไง ใครแข็งแกร่งกว่าพวกเราก็ตามคนนั้นพวกเราจะร่วมมือกับตระกูลโจหาเงินได้เป็นหมื่นหมื่นล้านแล้วนะแต่เงินแค่นี้สำหรับพี่มันน้อยนิดมาก เธอหมายความว่า มีแค่ต้องเดินตามคนที่แข็งแกร่ง ถึงจะได้เดินได้ไกลกว่าเดิม ลูกพี่จะสำเร็จแล้วเหรอ ใช่ลูกพี่กำลังทะลวงพลังแล้ว ฮึ หรือว่า <laughs> ขอแสดงความยินดีกับลูกพี่ด้วยที่ทะลวงถึงระดับปรมาจารย์ขั้นกลาง งานที่ฉันให้พวกแกทำเป็นยังไงบ้างล่ะ ลูกพี่พวกเราทำพลาดครับ ด้วยระดับของพวกนายสองคนแค่โอหยางจินคนเดียวก็จัดการไม่ได้เหรอ ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วพวกเราเกือบทำสำเร็จแล้วแต่ว่าอยู่ๆหยางเฟิงก็เข้ามายุ่งผมกับเจ้าเฮยสู้เขาไม่ได้เลย หยางเฟิง ฉันจะให้มันชดใช้ อืม หืม ทำไมไฟที่ห้อง ที่ไม่ชิวเยี่ยนให้เรายืมมาถึงสว่างตลอดเวลาเลยอะหรือว่าชิวเยี่ยนจะมานอนค้างคืนกับเราฮิฮิฮิ เอ๋ เออ เออแกกลับมาแล้วเหรอ ตาแกตายากรีบไสหัวไปจากที่นี่ซะ โถโถทำไมพูดแบบนี้ล่ะไม่ได้เจออาจารย์ตั้งนานควรร้องไห้ดีใจไม่ใช่เหรอ ดีใจกับผีสิคิดว่าตายไปแล้วด้วยซ้ำ ตอนนั้นอุตส่าห์ดีใจสามวันสามคืนเลยนะ อย่าใจร้ายใส่กันเลยฉันแค่ยืมเงินแกไปนิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ นิดเดียวนิดเดียวกันเหรอนั่นมันเงินออมตลอดทั้งปีของฉันเลยนะ เอานี่หืม ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยนะ กล้าไปท้าทายตระกูลเซียนหูแกนี่มันหาเหาใส่หัวชัดๆเฮ้อก็แค่ทนดูพวกมันเรียกตัวเองว่าหมอเทพไม่ได้ อาจารย์มีทักษะการแพทย์เก่าแก่และทันสมัยยังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าหมอเทพเลยด้วยซ้ำ เฮ้อแกนี่มันหัวดื้อจริงๆตระกูลเซียนหูเข้าสู่ยุทธภพแกคิดว่าพวกมันไม่มีความสามารถอะไรงั้นเหรอ พวกมันสุดยอดอย่างนั้นเลยเหรอ ยิ่งกว่าสุดยอดเสียอีกนับตั้งแต่รุ่นที่สามลงมา ก็มีผู้นำโดดเด่นชื่อเย่าสาวหวง ฉันถามแกหน่อยการแพทย์แผนโบราณอะไรสำคัญที่สุด น้ำอมฤต ถูกต้องถ้าแกกันน้ำอมฤตใช้ได้ใช้เวลาแค่ไหนกัน ถ้าแกใช้เตาหลอมชั้นดีกันน้ำอมฤตระดับต่ำก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงสินะ หือ เจ้าเด็กน้อยฉันน่ะไม่ใช้เตาหลอมก็ใช้เวลาแค่กลั่นแค่สิบวินาทีเท่านั้น พวกมันมีอย่างน้อยสามคนที่มีพรสวรรค์ในการปรุงยา ถึงจะไม่เร็วเท่าฉันแต่ก็พอที่จะเอาชนะแกได้สบายๆเลย ถ้าแกไม่อยากตายก็ฝึกให้ดีๆล่ะ หือ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตาเฒ่าตายากแกไปไหน โลกนี้กว้างใหญ่มีเรื่องต้องทำอีกมากแกฝึกเองให้ดีๆล่ะ ถ้าแกเกิดแพ้ ฉันก็อย่าหาว่า ถ้า ขออภัยค่ะ ถ้าแกถ้าเกิดแกแพ้ก็อย่าได้บอกว่าเป็นสิทธิ์ของฉันหัวเหยียนลั่ว หืม ไอ้เฒ่าบัตรเครดิตของฉันผอ.หลิวขอบคุณนะครับยุ่งมากขนาดนี้ยังอุตส่าห์สละเวลามาโรงพยาบาล อืมไม่เป็นไร หานจือเฟยประจบหัวหน้าแล้วเรียกฉันมาทำไมเนี่ย หือ นั่นใช่หยางเฟิงหรือเปล่า อะไรนะ เขาบอกว่าวันนี้จะขอลาไม่ใช่เหรอ สวยละ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ชิวเยี่ยนขอร้องละ อย่าให้หยางเฟิงขึ้นมานะ หาทำไมล่ะ เอาเป็นว่าฟังฉันก่อนนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะมาให้ทุนวิจัยที่เธอสมัครเลย คุณผอ.หาน มาแล้วมาแล้วครับผอ.หลิวเฮ้เฮ้ สู้ๆนะ เธอต้องทำได้ได้นะ แห่งเอ้ย ถูกหลอกจนได้ เงินที่จะใช้เข้าร่วมการแข่งขันก็หมดไปแล้ว หมอไม่ชิวเยี่ยนเหรอ เอ๊ะหยางเฟิง นายหิวไหม เราไปหาอะไรกินกันไหม หือ หยางเฟิง นายจะทำอะไร อืม ข้างบนมีอะไรสนุกสนุกเกิดขึ้นสินะ หมอไม่ถึงประมาขนาดนี้ อะหยางเฟิงเดี๋ยวก่อน แย่ละ ทำไมหยางเฟิงถึงขึ้นมาได้วะ อ้าว รองผออาหารเหรอ อรุณสวัสดิ์ครับ นี่ใครกัน เป็นพนักงานของโรงพยาบาลงั้นเหรอ เออใช่ครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ พนักงานไม่ใส่ชุดทำงานระหว่างทำงาน ไม่เข้าใจกติกาหรือ นายชื่ออะไร ตำแหน่งอะไร แสดงใบอนุญาตการทำงานของนายมาให้ฉันดูซิ หือ เกี่ยวอะไรกับคุณล่ะ จบเฮแล้ว รองผออาหาร คุณสั่งสอนพนักงานยังไงเนี่ย คนแบบนี้จะเป็นพนักงานที่ดีได้อย่างไร มารยาทไม่ดี ทัศนคติต่อคนไข้ก็คงจะยิ่งแย่ ดูเหมือนว่าวันนี้ต้องประมวลผลการตรวจใหม่แล้วล่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย รองผออาหารหมดสติไปแล้ว พี่ฮูพี่มาได้ยังไงครับ โอ้หยางจิ้นไม่ไหวเลยนะ เพื่อช่วยแกจัดการกับยมทูตขาวดำ ฉันได้รับบาดเจ็บสาหัส แถมยังถูกหยางเฟิงที่แกเชิญมาทำร้ายอีก ไม่มีคำอธิบายอะไรให้ฉันฟังหน่อยหรอ พี่ฮูพี่ถูกส่งมาจากตระกูลโจ อีกอย่างผมเองก็ให้เงินพี่ไปแล้วห้าสิบล้าน ฉันต้องการห้าร้อยล้าน แล้วก็สาวน้อยข้างๆแกด้วย ฮะ พี่โหอย่าให้มันเยอะไปนะ ทำไมล่ะ เธอไม่เต็มใจที่จะทำงานกับฉันเหรอ ไม่ได้ น้องไปเป็นตัวแทนของผม เธอดูแลธุรกิจส่วนใหญ่ของผมด้วย ถ้าไม่มีเธอคอยช่วยเหลือ ผมก็ไม่สามารถหาเงินให้ตระกูลโจได้ ถุย ไร้สาระ พี่โอหยาง จับยายนั่นมา บอส ผมจะพาบอสไปส่งโรงพยาบาลเอง ขอโทรศัพท์หน่อย หยางเฟิง เป็นความผิดของนายที่ทุนวิจัยของฉันหายไป ตอนนี้รองผออาหารยังไม่ได้สติเลย เธอรีบไปรักษาเขาเร็ว บางทีเขาอาจจะจ่ายให้เธออยู่นะ ฮัลโหล เป็นอะไรอีกล่ะ แย่แล้วน้องหยาง น้องไปถูกไอ้หูพาตัวเอาตัวไปแล้ว พี่หยาง ในที่สุดพี่ก็มา <laughs> โอ้หยางจิ้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไอ้หูมันมาคิดบัญชีเรื่องที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้ว เขาต้องการเงินห้าร้อยล้าน แต่ฉันให้แบบ แต่แต่ฉันจะไปมีเงินมากขนาดนั้นยังไงล่ะ มันเอาตัวเสี่ยวไปไป หือนายไม่ใช่คนของตระกูลโจเหรอ ทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากตระกูลโจล่ะ ในสายตาของตระกูลโจอย่าว่าแต่เสี่ยวไปเลย แม้แต่ฉันยังไม่มีค่าพอที่จะให้พวกเขาเข้ามาช่วย ไม่มีทางที่พวกเขาจะเอาเรื่องไอ้หูนั่นเพื่อช่วยเสี่ยวไปหรอก ตระกูลโจนี่มันอะไรกัน แม้แต่บอสโอหยางก็เป็นได้แค่เบี้ย ช่างเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง ฮัลโหล เสี่ยวหยางเหรอ หายากนะเนี่ยที่นายโทรหาฉันเองแบบเนี้ย เหล่ายี่ฉันมีเรื่องด่วน เพื่อนผมเสี่ยวไปถูกอาจารย์หูอะไรนั่นเอาตัวไป ผมอยากให้คุณช่วย หาที่อยู่ของมันให้หน่อยยิ่งเร็วยิ่งดี อืม รอรับสิ่งที่นายต้องการในสามนาทีได้เลย ขอบคุณมากครับ ในอนาคตเหล่ายี่ต้องการให้ช่วยอะไรก็มาหาผมได้ตลอดเวลา นายรู้หรือเปล่า จิวเฮอวิลล่าอยู่ที่ไหน จิวเฮอวิลล่า มีอะไรงั้นเหรอ พี่หยาง จิวเฮอวิลล่าเป็นที่ที่นายน้อยตระกูลโจอยู่ นายไม่กล้าไปเหรอ พระพี่หยาง ขอโทษด้วย ผมไม่มีความกล้าพอที่จะขัดขืนตระกูลจูจริงๆ จางอู นายรู้ที่อยู่จิวเฮอวิลล่าอยู่ไหมอยู่ที่ไหน รู้ครับ กล้าไปไหมล่ะ อืม พี่หยางผมกล้า หันไปกันเลย ครับ จะทำยังไงดี พี่โอหยางจะมาช่วยเราได้ไหมนะ คิดว่าเขาคงไม่กล้าหาเรื่องตระกูลโจเพื่อช่วยเรา ยังมีใครบ้างอีกบ้าง หยางเฟิง เฮ้อ หยางเฟิงเองก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะจัดการกับตระกูลโจเพื่อช่วยเรา วันนี้ทำได้แค่ยอมรับชะตากรรมงั้นเหรอ นายน้อยโจ ของขวัญที่นายน้อยต้องการได้เตรียมไว้ในห้องข้างหน้าแล้วครับ คืนนี้ขอให้นายน้อยสนุกเต็มที่นะครับ ฮึ นายน้อยโจ ไอ้ไอ้เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้เด็กบ้านี่ ฉันรอเธอมานานแล้วเสี่ยวไป น่าเสียดายจริงๆที่เธอเป็นเลขาของโอหยางจิน มาอยู่กับฉันเถอะ ฉันรับรองได้เลยว่าฐานะของเธอจะสูงกว่าโอหยางจิน นายน้อยโจผ่อนใช้มันเถอะ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก อยู่ด้วยกันเหรอ พูดตลกอะไรของเธอ ฉันแค่อยากเล่นสนุกกับเธอก็แค่นั้น ก่อนหน้านี้เห็นโอหยางจินมีประโยชน์อยู่ และอยากที่จะลงไม่อยากที่จะลงมือ โชคดีจริงๆ ครั้งนี้อาจารย์หูช่วยฉันได้ วันนี้เธอมาเป็นผู้หญิงของฉันซะ และ อ่าเอ้ย เจ้าเด็กน้อยตระกูลโจแม่งโชคดีจริงๆ หือ อัก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น หือ หืม แกใช่ไหมที่เป็นนายน้อยตระกูลโจน่ะ กล้าดียังไงถึงมาแตะต้องผู้หญิงของพี่เฟิงไอ้กรวก อย่าพูดเหลวไหล โอ้ย น้องหยาง ไม่คิดเลยว่าจะมาช่วยฉัน น้อยหยางเหรอ นี่แกไม่รู้เหรอว่าที่นี่เป็นที่ไหน ฉันให้เวลาแกสามวิรีบคุกเข่าขอความเมตตาซะ ไม่งั้น เฮ้อ ไม่งั้นจะทำไม หยางเฟิงแกจบเฮเน่แกก็ทำร้ายนายน้อยตระกูลโจ ฉันยอมรับว่าแกเก่งจริง แต่อยู่ต่อหน้าตระกูลโจแกก็แค่ไอ้แค่แมลงเท่านั้นแหละ พวกแกกล้าหาเรื่องพี่ไปอยากรู้จริงๆ ถ้าฉันฆ่าพวกแกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แกกล้าเหรอ แม่งเอ้ยรอก่อนเถอะรอพ่อฉันมาก่อน ฉันจะให้แกรู้ว่าตระกูลโจทำอะไรได้บ้าง จางอู จัดการมันให้เต็มคาราเบลเลย อืม แกจะทำอะไร คิดให้ดูดีๆนะ ฉันน่ะเป็นลูกคนโตของตระกูลโจ ถ้าแกทำอะไรฉัน ฉันจะทำให้ตระกูลแกหายไป กล้ามาหาเรื่องพี่เฟิงของฉันแล้วยังจะมาพูดจาแบบนี้อีก แกคงจะเบื่อชีวิตแล้วสินะ พูดอีกทีสิ พูดมา เป็นอะไรไหมพี่ไป อ่าไม่เป็นไร หืม นั่น หัวหน้าตระกูลโจ ไอ้ลูกเวรนี่มันไปทำให้คุณหยางขุ่นเคืองได้อย่างไร พี่ไปไม่กลัว กลัวหรือเปล่า ไม่กลัวหรอก ฉันกับตระกูลโจไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่ต้องไปกลัว ทำไมต้องกลัวด้วยล่ะ จากนี้ไปฉันเป็นคนของนายแล้ว หน้าแดงเลยอะ หยางเฟิงตระกูลโยอยู่ที่นี่ แกยังกล้าทำร้ายฉันอีกเหรอแมลงอย่างแกได้ตายแน่ เมื่อกี้พี่ไปพูดว่าเธอเป็นคนของฉัน แกก็ทำร้ายคนของฉัน แกคิดว่าฉันจะปล่อยแกไปง่ายๆเหรอ หยางเฟิงแกนี่มันไร้สมองจริงๆ หรือว่าแกไม่เคยเห็นหัวหน้าตระกูลโจก็ไม่เลยไม่เลยรู้เรื่อง ฉันจะบอกแกไว้เลยนะ ตระกูลโจเปรียบเหมือนปรมาจารย์เมคา และมีขุมพลังระดับปรมาจารย์อยู่หลายคน บ้าบอสิ้นดี วันนี้ฉันรีบมาที่นี่ เลยไม่ได้มีปรมาจารย์ในตระกูลมาเลยสักคน คุณหยาง ฉันหวังว่าจะเป็นเห็นแก่